สวัสดีจ้าเพื่อนๆสบายดีสวีดัสนี่สาวผู้ไทยว่าสิพามา กินข้าวป้าจ้านี่แล้วก็ สิว่าสิเก็บดอกไม้ ว่าสิพาเก็บดอกไม้นี่คือดอกสีขาวเต็มพืชไปหมดเลยจ้า ช่วงนี้น่ะ ดอกนี้เขาเรียก ภาษาสวีเดนก็สิว่า วิเซปุกวิเซปุกเพราะว่ามันเยอะวิเซ วิเซวิเซปุกวิเซ เพราะว่ามันเยอะ เยอะมากจ้าถ้าดอกเดียวเวเซปปะ เนี่ยจ้าดอกหนึ่งงามงามสาวผู้ไทยจะเก็บจ้า วันนี้จะพาเก็บแต่ก่อนที่จะเก็บก็เดินออกกำลังกายมาก็เหนื่อยเหมือนกัน หิวข้าวเที่ยงแล้วจะเก็บไปใส่แจกันจ้าสวยมากเนี่ยอยู่ได้หลายวันเหมือนกันเนี่ยงามงาม สาวผู้ไทยละสะโอนมาก เสียบนี่นี่ได้อยู่เมื่อกี้ เสียบไม่ได้ก็เสียบไม่ได้ เสียบไม่ได้มา มากินข้าวจ้ะ นั่งกินข้าวที่ไหน สาวผู้ไทยสิพากินข้าว นั่งได้หมด นั่งได้ทุกที่ละค่ะ วันนี้สาวผู้ไทยห่อข้าวมานำจ้าห่อข้าวมาด้วยกับกาแฟ ห่อข้าวกับกาแฟคู่ใจ ห่อมานำจ้ามื้อนี้ กระป๋องแดงคือเก่าละจ้า ห่อมาด้วยเออนั่งตรงนี้ก็ได้ นั่งตรงนี้กินตรงนี้นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับสะพายมาสิละจ้ะ ข้าวเหนียวห่อข้าวเหนียวมาเปิดพระอบพบอะไร ดอกไม้สีสวยงามบ่ เปิดพระอบพบอะไร ไปหิวข้าวแล้วเขาหิวข้าว ดอกไม้เต็มไปหมดแล้วจ้ะนี่ดอกสีเหลืองเนี่ย เนี่ยดอกเนี้ยสีเหลืองผสมกับสีขาว เต็มเลยจ้า เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวจะพาเก็บ กินก่อนอาจจะพาเก็บแดดเข้าส่องนิดนึง อันนี้ก็เป็นโต๊ะ นั่งได้อันนี้ก็เป็น กินได้นั่งได้กินได้ สาวผู้ไทยจะพากินเปิดพระอบพบ กับข้าว นะเดี๋ยวปูผ้าก่อนจ้ะผ้าอเนกประสงค์ แต่ที่จริงยืนกินน่ะสบายกว่า ยืนกินดีกว่า ยืนกินสะดวกกว่าเยอะเลย นั่งกินค่ะยองยองกินค่ะ นั่งกินจบเจือกับบ่คักเอ้ยเปิดพระอบพบข้าวเหนียว ได้อะไรมา นี่จ้ะมาตั้งซี่เนาะนี่ เปิดพระอบพบข้าวเหนียวเนี่ยได้อะไรมา ตั้งดีๆเนี่ยสาวผู้ไทยอ่ะหันกล้องมานิดหน่อย หันกล้องมานิดนึงนี่เปิดพระอบพบข้าวเหนียว เปิดพระอบ พบข้าวเหนียวจ้าห่อข้าวเหนียวมานั่งเด้อ นั่งกินยังสิ เนี่ย ดอกไม้อยากนั่งทับดอกไม้ อ่ะปูก็ได้จ้ะเอาผ้ามาก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ นี่ค่ะ นั่งได้เลยนี่จ้ะ โอเคมา อันดับแรก เขากินไข่กันจ้ะสาวผู้ไทยกินปลาหวานกับข้าวเหนียวเนอะวันนี้ กินปลาหวานกับข้าวเหนียวอู้บรรยากาศนะงามจ้ะ เดี๋ยวกินก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยจะแพนกล้องมาไปเพราะว่าถ้ายกกล้องแล้วมันสั่นจ้ะมันบ่ค่อย มันบ่ค่อย work ถ้ายกกล้องนะ นี่จ้ะงามอืม กินแต่ผักตอนนี้กินไม่ได้หรอกจ้ะผักตรงเนี้ย ปลาหวานจ้ะ เทศกาลกินไข่ หิวเข่างางมาก สั่น ช่วงนี้ก็จะแพ้เกสรดอกไม้นิดหน่อย ตอนอยู่บ้านพอออกมาข้างนอก เสียงหายเลย อืม อืม สวย ดอกไม้งาม เอาไว้อยู่เข้าเนี่ย สวย เด้อ บรรยากาศงาม พยายามมากินข้าวสาวไทยทานข้าวเที่ยงโอ้คัน แดดมันไม่เต็มที่ตอนเนี้ย ได้ยินเสียงอะไรไหมคะลำธาร เสียงลำธาร กินข้าวสักก่อน กินข้าวยังสืบย่าง น้องสุภาพไปเก็บดอกไม้ อืม ปลาหวาน ข้าวเหนียว กระติบหนึ่ง พกข้าวเหนียวมาด้วยหรือข้าวเหนียวมาด้วยหรือคะวันนี้พกข้าวเหนียวหนึ่งติ๊บ สาวข้าวเหนียวเนาะ ไปไหนก็ต้องมีข้าวเหนียว เราเป็น สาวผู้ไทยข้าวเหนียวนะ <laughs> อยาก อืม น้ำน่ะน้ำลดลงแล้วจ้ะเนี่ยเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้สบายๆเดี๋ยวสุดท้ายยางขามไปเลย พาเดินข้ามไปฝั่งนู้น ปลาหวานทอด ปลาหวานงา มาจากเมืองไทย Made in Thailand Made in Thailand มาจากเมืองเรา ปลาหวานบินไกลทั่วโลก แซ่บ ตรงนี้นั่งได้ไม่เป็นไรไม่มีหมามุ้ย ถ้าตรงไหนมีหมามุ้ยก็โอ๊ยนั่งไม่ได้จ้ะ มองเลยได้หมามุ้ยก็สินั่งไม่ได้จ้ะ โอ้ย ใครอยากกินด้วย มา กินข้าวกับสาวผู้ไทยเด้อ อะ แบ่งกันกิน เจ้าป่าเจ้าเขาแบ่งกันกินเด้อ กระต่ายนะ ค่ำๆกระต่ายออกหากิน กระต่ายตัวเท่านี้ กระต่ายตัวใหญ่ๆ ออกมาหากิน มันหิวเข่า เอาอากาศสั่น สาวผู้ไทยพูดเยอะก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เอา เฮียอีกเฮียซาเฮียไส้ ถ้าอยากน้ำ <laughs> อยากน้ำข่อยบ่ ต้นดอกไม้เนี่ยคล้ายๆกระเทียมป่า อยู่ข้างหลังสาวผู้ไทย แต่คงไม่ใช่ คงจะเป็นโอ๊ย เอาค่ะ กินน้ำกัน เขาเฮียซาเฮียไส้มือเอากินด้วยกัน มาจ้า เขาก็อยากกินน้ำ อยากกินข้าวเหนียวน้ำ อร่อย อืม ยกกล้องแล้วมันสั่นเลยไม่อยากยก นั่งอยู่นิ่งๆเนี่ยจ้ะ <laughs> เนาะนั่งนิ่งๆเนี่ยกล้องมันจะได้นิ่ง ถ้าไม่นั่งอยู่นิ่งๆนะจับกล้อง กล้องมันส่าย ใครเนี่ยแต่นั่งนิ่งๆมันหนีว่าจริง นั่งเว้าน้ำเพื่อนๆเนี่ยเวลาลมมามันก็ยังพัดกล้องนะ ลมมานิดหน่อย มันก็ยังเป็น ฮะ โอเคปะ ไปเก็บ ไปเก็บอันดอกไม้ มันสึกจากกันปะ ไปลุกยาง